ชมทุกท่านนะครับโอ้โห
ส่วนการร้องเพลงก็เก่งมาก เก่งในเรื่องของการเอาเสียงมาใช้อย่างเป็นธรรมชาติพลังเสียงแล้วก็
วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Free Fire ผมจะมาเล่น
การเก็บรายละเอียด
โหมดซีซีก่อนอย่างแรก
ของเพลง แต่สิ่งที่กรุงจะต้องพัฒนาต่อไปก็คือ
แล้วตาที่สองเพราะ
การการสื่อสาร
โหมดซีซีจะอันดับอะครับอืม
ซึ่งวันนี้เพลงสุดท้ายถือว่าสื่อสารอยู่ในจุดที่น่าพอใจ
อ่าย้ำปะ
แต่มันเป็นการสื่อสารด้วยเสียงที่น่าพอใจ
รอก่อนละกัน
แต่พอมองดูภาษากายในขณะที่ร้องแล้วนี่ดูมันยังมันยังต้องการ
อืมสวยเวว
เวลาอีกหน่อย อยากให้กรุงได้ได้รู้จักตัวเองนะครับเวลาซ้อมอาจจะซ้อมกับกระจก หรือซ้อมผ่านกล้องวิดีโอที่คนอื่นถ่าย
มาครับ
แล้วเราจะเห็นตัวเองบ่อยๆแล้วหนูจะสามารถดึงสิ่งที่ดีที่สุด
อย่างแรกผมซื้อเอ็มห้าร้อยโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ มันคือ Desert
ซึ่งกรุงมีได้เปรียบกว่าคนอื่นเลยลูก
มันคือ Desert ครับมันไม่ใช่เอ็มห้าร้อย
แต่ตอนนี้เอามาใช้ยังไม่
อืม
นะครับพอมาเปรียบเทียบกับพี่เต้วันนี้ต้องยอมรับว่าทางนี้เขาก็ไม่ได้ทำอะไรเยอะแต่สิ่งที่สวรรค์ให้เข้ามาคือเนื้อเสียงแล้วก็เลือกเพลงได้ตรงกับสิ่งที่เขามีมันก็เลยดูเหมือนว่ามีส่วนเหลือบกลุ่มอยู่เล็กๆก็หวังว่าจะไม่ทำให้กลุ่มได้ท้อแท้
อาจจะดูเหวอนะครับ
ให้สู้ต่อไปทำเพื่อคุณพ่อนะครับ
เพิ่งปรับปรุงมาใหม่ โอ้โห รู้สึกว่าหัวโดนปะจิ้วจิ้วยิง
ฝ่าบาท ที่ไปอี้ถังเข้ามาขโมยหยกเพราะความวู่วามไม่ยั้งคิด วันนี้ก็ได้ทำคุณไถ่โทษ ขอให้ฝ่าบาททรงประทานอภัยด้วย
กระโดด
เรื่องนี้แน่นอน
เป้ง เป้งหัวแตก
คำคุ้มครองไทเฮากับพ่อรอง ย่อมลบล้างความผิดได้
หัวแตกหัวแตก
ขอพระทัยฝ่าบาท บัดนี้ข้าได้พบกับเสด็จแม่
หลังเพื่อนหลัง
คนที่ควรจะรับโทษนั้น
บุกมาหลัง
ควรจะเป็นข้า
หัวแตกหัวแตกหัวแตก
จากถึงวังแล้วข้าจะมีราชโองการตำหนิตนเองให้ประชาชนได้เห็น
หัวแตกครับ
เพื่อเป็นอุทาหรณ์
เหลือสองตัวเว้ย เหลือสองตัว
รักษาความกตัญญู อืม
เนี่ย
ประเสริฐนะฝ่าบาทมีความเมตตากตัญญูนับว่าเป็นวาสนาของชาวประชายิ่งนัก
เพื่อนผมเจ็บว่ะนั่นไง เพื่อนเพื่อน ดีหน่อยโอ้เพื่อน
ส่วนเรื่องอ้วจง ฉินฟง และอีจง ข้าจะตั้งศาลให้กับพวกเขาเพื่อเชิดชูความจงรักภักดี
งัดหัว ตะกี้มันงัดเท้าชัด
สมพระปรีชา
ห้าหมื่นแชมป์ใหม่เอาไปเท่าไหร่ดี
ๆกดตัวแล้วน้องๆ
เชิญเลยครับ
เพื่อนมา เจ็บ มันเจ็บ บอกว่ามันเจ็บ มันหัวไม่ติดเพื่อนเพื่อนเพื่อน
เอาล่ะมาดูกันว่า
เกือบ
การเป็นแชมป์ครั้งแรกจะมีโอกาสสะสมเงินทุนไปเท่าไหร่
เจ็บไหมเนี่ยเพื่อน นอนรอ หัวแตก
เป้าหมายคือการนำไปซื้อ
มันยิงกับหมอครับ แอคหน่อยละกัน
ให้เป็นทุนสะสมให้กับครอบครัวฮะ
ตอนที่สองเล่นดีเซอร์อุ้ย
เฮ้ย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 เอาสิเอาดิ
ใส่กันหัวนี่หว่าผมซื้อไอ้วอลมันทำไมเนี่ย
รับไปก่อนเลยฮะสมัยแรก หนึ่งหมื่น บาททำให้ตอนนี้นะฮะมีเงินทุนสะสมอยู่ หนึ่งหมื่น บาทแล้ว
ต้องได้ประโยชน์
มาแล้ว
ฟาร์มเฮาส์หนึ่งแถว อิ่มอร่อยกันได้ทั้งบ้าน พิเศษแค่ สามสิบสี่บาท
กระโดด
ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้
อุ้ยเกือบหัวลั่น
ใช้ยาสีฟันอะไรคะเนี่ย
เกือบหัวลั่นนะครับ
เกลือไม่พอค่ะปรับคอเกตสูตรเกลือ
โอ้โอ้โอ้ อืมปุ่มปุ่ม ปุ่ม น้ำจุ่มแตกน้ำช้ำผมแตก อุ้ยอุ้ยเอาเบาว่ะ เอาอยู่นะ คนนี้ล้ม โอ้เพื่อนเพื่อนโอ้ซ้ำไป เพื่อนคนนี้เก็บของอยู่จังหวะนี้ว่าเอามาอีกแล้ว ทำสิน บ้าน แตกไปตัวหนึ่ง สามครับจังหวะนี้ซ้ำ สังหะ ไงยังไงเจอครับโอ้โห วิ่งหันหลังไป เปิดเปิดหมดกันละมาเปิดหมดกันละน้องๆอืม
ถึงตัวจะเล็กแต่ชอบเล่นใหญ่
โอ้โห
เติมพลังเขาด้วยเพดดีกรีมินิเพื่อสุขภาพที่ดีครบทั้งห้าประการ
หากพวกเราต้องใช้ตังลงมา Promise สมัครง่ายรู้ผลไว คลิกเลย Promise
นี่คือปรากฏการณ์ล่าสุดจาก ไฮ คิว วัน Plus Super Gold ใหม่ ที่มี ทู เอฟ แอล
กดเลย
และซินไบโอติกเอกสิทธิ์เฉพาะ
อ่าอ่าอ่า
พร้อม ดี เอชเอ
เกือบแล้ว
รวมคุณค่าของสารอาหารไว้ใน ไฮ คิว วัน Plus Super Gold ใหม่ สูตรที่พัฒนาไปอีกขั้น
จะบอกให้เธอรู้
ช่วยเสริมพัฒนาการและการเติบโตที่สมวัยให้เขาก้าวข้ามอุปสรรค
เธอจะได้แค่มอง ไม่มองได้ทั้งใจ
ไฮคิววัน Plus Super Gold ใหม่
แล้วเขาจะชุบกันไหมครับ
หญิงอายุสี่สิบสองปี นำบุตรชายอายุยี่สิบห้าปี
น็อกหนึ่ง
และแฟนสาวอายุ ยี่สิบสอง ปี เข้าพบพนักงานสอบสวนสภ.พระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ สารภาพก่อเหตุทำร้ายร่างกายสาวประเภทสอง และชิงทรัพย์โทรศัพท์มือถือ อ้างมีปากเสียงกับแฟนสาวและอารมณ์ร้อน
นั่นซ้ำ
ผู้เสียหายอยู่ใกล้จึงเข้าไปก่อเหตุ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครพนมระบุคดีชายอายุ
อุตส่าห์เก็บสามได้แล้วเชียว
สามสิบแปด ปี ฉุดอดีตภรรยาอายุ
อืม
สิบแปด ปี ล่ามโซ่และทำร้ายร่างกาย ชุดสืบสวนแกะรอยพบสัญญาณโทรศัพท์มือถือในพื้นที่อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร ห่างจากจุดนำผู้เสียหายมาส่ง สิบห้า กิโลเมตร คาดยังหลบหนีในพื้นที่และพบข้อมูลการเช่าบ้านอีก
เพื่อนครับเพื่อน
สิบ แห่ง
ยังชอบเลยเพื่อนเนี่ย
ยังไม่พบเกี่ยวข้องสิ่งผิดกฎหมาย ส่วนผู้เสียหายยังมีอาการเลือดคั่งภายในและต้องฟื้นฟูสภาพจิตใจ รองผบตรเผยผลการจับกุมเครือข่ายพนันออนไลน์ในพื้นที่ตำบลบางเมืองจังหวัดสมุทรปราการ ตรวจค้นแหล่งติดตั้งอุปกรณ์สื่อสาร
เจอเชียว
สาม จุด รวบผู้ต้องหาสิบคนยึดของกลางคอมพิวเตอร์
จะมีเธอไม่ไม่ควิน
โทรศัพท์มือถือ และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อีกหลายรายการพบเงินหมุนเวียนในระบบกว่า
ไม่ควิน ใครไม่เอาดีเซิร์ตของวะ
ห้าร้อยเก้าสิบ ล้านบาท
ทำ นั่นไง
ไมบาติก
เพื่อน
โอ ที ซี มิน ยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
หืมโคตรเจ็บ โคตรเจ็บ โอ้ยเจ็บโคตร ดู
สนับสนุนโดย นมถั่วเหลืองไวตามิล ไก่ทอด เค เอฟ ซี
มันมาละอ่ะอ่ะอ่ะ ผมร้อน นั่นไง โอ้กูตัวแน่เลยนั่น อืม แต่ครับเนี่ยมันตายอีกแล้วมาช่องเดียว
พัด
ช่องเดียวเลยผมตายอีกแล้ว เช็ดก่อนปุ่ม กดตัวเลยเพื่อนกดตัวกดตัว
เรื่องเมื่อคืนเนี่ย
ซ้ำสวย
ผมทำพูดไป ทั้งหมดมันคือความจริงนะ
มองไปด้านบนจังหวะนี้โอ้โห
ผมรู้สึกอย่างที่ผมพูดไปจริงๆมันไม่ใช่แค่ละคร
เจิน โดนตัวเอง
ฉันก็ขอให้เป็นอย่างนั้น
เอ้าผมโดนตัวเองโอ้โหข้างหลังเพื่อนข้างหลังข้างหลัง แล้วบอดี้โอ้ โอ้
ตัวเปียกหมดแล้วไปอาบน้ำกันดีกว่า
โอ้โหถูกพลิกแล้ว งงเลย แล้วถูกพลิกได้ไง ช็อตสวยๆ ช็อตสวยๆมาแล้วจ้า จะไปวอลไม่ติด ไหนก็มาละ อยากจะบอกให้เธอรู้ โอ้เพื่อนเพื่อน
นั่งแถวนี้ไหมคะ
โอ้โหโอ้โห
ทำไมคุณไม่ไปทำงาน
perfect shot นี่ไง
เสียเวลากับผมทำไม
ก็ของหมวกแตกเลยเป็นไงล่ะ
นี่แหละค่ะ งานของอัน อันเป็นผู้ช่วยปราณนะคะ
เฮ้ยยิงหัวว่ะ
งั้นผมขอสั่ง
เปิดโปรแล้วหัวแล้วว่ะ
ให้คุณกลับไปออฟฟิศ
ไม่ต้องไล่หรอกค่ะ
กดกดไลค์ให้ก่อน
เพราะยังไงอันก็ไม่ไป ยิ่งปราณอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้ อันยิ่งทิ้งให้ปราณอยู่คนเดียวไม่ได้
อือเอาว่ะ กระโดดมา คุณสันสวยโอ้โห
ขออนุญาตนะคะ
มีทักษะโจต้าว่ะ
สวัสดีค่ะคุณลุง
ซ้ายมา
ค่ะ ปราณฟื้นแล้วค่ะ
แตกไป
ไม่มีอะไรน่าห่วงเลยค่ะ ยิ้มแย้มอารมณ์ดี ไม่มีอาการเครียดเลยสักนิด
มาแล้ว
เรื่องงานสัมมนาวันจันทร์อันแจ้งนนท์ไปแล้วค่ะ
งันหัวงันหัวเพื่อนงันหัว
ได้ค่ะ เดี๋ยวอันจะโทรไปย้ำให้อีกทีนะคะ
สวยมาก
ค่ะคุณลุง
ตอนอยู่เป็นควายตอนตายเป็นโค้ช อืม
น้องชายฝาแฝดผมใช่ไหม
งันหัว ลองจะลูกซองนะเพื่อน
มีเรื่องอะไร
วันจันทร์นี้มีงานสัมมนาใหญ่ของวงการแพทย์ค่ะ
อืมหัวโผล่ หัวโผล่นี่ไง
ปรางจะต้องไปปรากฏตัวในฐานะผู้บริหาร จี แอล เอส เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้หน่วยงานต่างๆค่ะ
นี่กดสองเม็ดด้วย เทปล่ะ พอดีกดสองเม็ดนะครับ
แล้วทำไมต้องตามนนท์
อย่าเมา
เรื่องที่ปรางถูกนนทำร้ายจนเป็นแบบนี้
ต่อไป
ก็ไม่มีใครรู้ค่ะ
สีสีธรรมดายังไม่มาเลยครับท่านผู้ชม
เราก็เลย ไม่อยากให้กรรมการบริษัทหมดความเชื่อมั่นในตัวคุณ
สีสีจะรับจะบานไหมครับเนี่ย
ปรางกับคุณลุงก็เลยคิดให้นนท์มาช่วย
ช่วยช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็แชร์ไปให้เพื่อนๆดูด้วยครับจะได้มีกำลังใจเล่น
ปรางมาเป็นกลางค่ะ
นะครับ
ปลอมตัวเป็นผม
จะแพ้ไหมเนี่ย
ที่ผ่านมาก็ได้นนท์นี่แหละ
อะ เอาไม้แรกผมเหลือเท่านี้อ๋อ
จัดการทุกอย่างแทนปราง
ต้องเล่นให้ชนะ
ตอนนี้ผมฟื้นแล้ว
มาแล้ว
ผมทำงานเองได้
ปรางจะไปได้ยังไง
ไม่ชนะนะ
ปรางยังจำอะไรไม่ได้เลย
น้องๆ เฮ้ยจะเป็นน้อง
พักรักษาตัวให้หายก่อน ไม่ต้องกังวลเรื่องงาน ปล่อยให้นนท์จัดการเองนะ
คุณคงอยากให้มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
คะ
คุณอยากให้นนท์มาเป็นผม เพราะคุณจะได้อยู่ใกล้นนท์มากกว่าใช่ไหม
นะ ยี่สิบแปด ลืมใส่สกินอีกแล้วยี่สิบแปดค่ะ
อันอยากอยู่ใกล้คุณทั้งสองคนนั่นแหละ
ยี่สิบเอ็ดลืมใส่สกินอีกแล้ว
ได้เวลาทานอาหารเช้าแล้วค่ะ กลับห้องนะคะ จับมันออกมาเร็วๆสิเร็ว
ทุกข้อว่ะ
โหเลือดสะบวมเป่งเชียวเนี่ยอื้อหือ
เร็วๆสิคุณ
จับออกไปไม่ได้เลือดไหลไม่หยุด ต้องใช้นี่ลากนี่น้ำส้มสายชูเนี่ย ความเป็นกรดของมันเนี่ยจะทำให้ทากหลุดออกเอง อุ้ยหลุดแล้ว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 
หลุดออกไปหรือยัง
ใจเย็นๆสิคุณ เดี๋ยวก่อนนะหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว
คุณจับออกไปเลย
นี่แน่หลุดแล้ว โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ ใจเย็นสิคุณ
จะวัน
หนึ่งนะ
สวย
โอเค
เยี่ยมสุดยอดไปเลย
ยังไม่เสร็จนะ
โอ้ยแล้วทำไมมันถึงเป็นแผลแบบเนี้ยมันจะเป็นแผลแบบนี้ไปตลอดเลยไหมอะคุณ
ไม่แน่นะ ไม่เป็นหรอกเดี๋ยวก็หาย
โอ๊ย อุ๊ย คุณเบาๆหน่อยสิ
เรียบร้อยแล้ว ทากตัวจี๊ดเดียว ร้องให้กับโดนปิงควายกัด
หืม ถ้าเกิดว่าเจอปิงควายจริงๆนะฉันจะร้องดังให้ลั่นไปทั้งดอยเลยคอยดู
นี่คุณ ไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้
ขอบคุณ
ข้าวใหม่ปลามันไอเขา
ยอด ยอดมากน้องโอ้ยพี่ใช่ไหมเนี่ย ตัวอะไรไม่รู้
มีอีกตัวเกาะอยู่แก้มคุณน่ะ
ออกไปหรือยังอะ
ยังไม่ออกเลย
จริงเหรออยู่ตรงไหนอะคุณ
ตรงนั้นแหละ
ตรงไหน
ตรงแก้มคุณน่ะ
ตรงแก้มเหรอ
แก้ม
ข้างนี้ใช่ไหมข้างขวา
ข้างขวาข้างซ้ายก็มี
ไปหรือยังอะ
ไหนดูซิไหนดูซิ
ออกไปหรือยัง
ข้างนี้ไม่ไหน
คุณแกล้งฉันเหรอคะ
หัวแตก แตกเฉย ในใจบอกให้เธอรู้
หมอบอกว่าอัลบั้มรูปอะเป็นสิ่งที่จะช่วยกระตุ้นความทรงจำได้ดีที่สุด
ในใจได้แค่มอง
ปราณลองดูสิคะว่ามีรูปไหนที่คุ้นตาหรือพอจะจำอะไรได้บ้างไหม
นี่โคตรไว หัวแตก เอ้า จากไหน อ๋อบนนั้น
ดูรูปนี้สิคะ
เพื่อน เพื่อนยี่เพื่อน เพื่อน สวยเฮ้ย งั้นหัวด้วย สุดยอดไปเลย
รู้แล้วค่ะว่าจำอันได้ ดูรูปสิคะ
คุณไม่ได้อยากแต่งงานกับผมใช่ไหม
ปราณ
ไม่ได้ครับ
ผมได้ยิน
อืม
ที่คุณคุยโทรศัพท์กับหนุ่ม
ก็มา ก็มา ไม่จะเมา
บอกว่าพ่อให้คุณแต่งงานกับผม
ระดับ เอ็กโฟ ครับ อืม
ผมเห็นว่าคุณรู้สึกยังไงกัน
ระดับอาจารย์
คุณไม่ดีใจ
ดูแต่หน้าสุด
ไม่ได้อยากแต่งกับผม
หนึ่งเพื่อนหัวหนึ่ง
ก็เพราะปฏิเสธพ่อไม่ได้
ดันเอง
ใช่ไหม
ดันเองเพื่อน บังบัง
โอเคค่ะ
นั่นไง ถูกดีสุดข้อตัวอีกแล้ว
ถ้าคุณยังไม่พร้อมที่จะรบกวนก็นอนพักต่อดีกว่านะคะ
เฮ้ย เพื่อนนี่ นี่มันระดับโลกระดับ
คุณอย่าเพิ่งคิดเรื่องที่ฉันเครียดเลยดีกว่านะคะ
ที่เลยด้วย
มา
อ่า เพื่อน
ตอบผมสิอัน
เอาเพื่อน อ่า อยู่ในนี้ โอ้ ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง ข้างล่างข้างล่าง เจาะเจาะ
เป็นอะไรคะ
เจาะปุ๊บจริงมันไร เจาะปุ๊บแหละอือหือได้วอสอง
คุณไม่ได้รักผมใช่ไหม คุณก็เลยไม่อยากแต่งงานกับผม ใช่ไหมครับ
มันหายไปไหนแล้ววะ
คุณรักนนท์ใช่ไหม
ข้างหลังคนนี้
คนใช่ไหม
จะฟังดีๆมันก็มีหัวใจ หัว กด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 สวย ไม่ครับ มันใช้คาถาฮาโตริ ผมจะส่งเลยจากตรงนี้แหละ
เขามือซ้ายหน่อย
จะแกล้งอะไรฉัน
ผมไม่แกล้งหรอกนะใครจะไปแกล้งที่รักจ๋าได้ลงคอล่ะ นะนะขอมือซ้ายหน่อย
จริงจังแป๊บ น็อกน็อกน็อกเพื่อนน็อกน็อกน็อกหนึ่ง ไม่ได้วะ
ต่อไปนี้เนี่ย คุณห้ามถอดแหวนนี้ออกเด็ดขาด คุณมีเจ้าของแล้ว
อือหือ
รางวัล จุ๊บเลยที่รัก จุ๊บเลย จุ๊บสิ
บ๊ายบายนะทุกคน รักทุกคนนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย